พ่อเสือกิโลสี่ครับครั้งที่สี่ขึ้นมานะครับโดยอำนวย
ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มนะครับ
สถานที่ให้นะครับ
สีขาวหนองกด
ของ กระแสไฟฟ้านะครับ
สีเขียวตองอ่อนจอยน้ำแข็ง คือเวลาแรกศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเสือกิโลสี่นะครับ
คุณศิลป์ธนวัฒน์จันโอปานวีเริ่มเกมนะครับ
คู่ต่อไปนะครับ ลาดอกไม้ออกนะครับจะพบกับขำขัน เอฟ ซี นะครับขอให้ทั้งสองทีม มารับใบส่งรายชื่อนะครับ ไม่ทราบว่ามาหรือยัง ถ้า ไม่มานะครับคู่ต่อไปให้เตรียมตัวไว้เลยนะครับสำหรับทีมปากปากดง เอฟ ซี นะครับกับทีม โป่งกมห้านะครับ ปากดง เอฟ ซี นะครับกับโป่งกมห้านะครับ ขอให้มารับใบส่งรายชื่อนะครับ ขอโป่ง เอฟ ซี ส่งรายชื่อมาเลยนะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับโป่ง เอฟ ซี โป่งกมห้านะครับกับปากดง
ฟรีคิก
เอฟซี
โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับหมายเลขสอง
ปากดงแข่งไปแล้วหนึ่งแมตช์ มีตุนไว้แล้วอยู่สามคะแนน โป่งกมห้าจะแข่งเป็นแมตช์แรกนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ พบกับพี่โกมินต่อไปครับ
ขอบคุณอาจารย์ปรีชาคำพงศ์วิจิตรนะครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มมาได้ประมาณสักนาทีเศษๆนะครับ สีเขียวต้องอ่อนโอ้โหยิงมาประตูเซฟโอ้โหสุดยอดเลยครับตรงนี้ ประกิตสอดสีครับ พุ่งปัดได้สวยงาม ศูนย์ต่อศูนย์ครับสีขาวหนองกรด ลูกกระชอกมาถึงกองหลัง เอาบอลลงได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ครับ หนองกดเกี่ยวบอลลงได้ครับแม่ตรงนี้ ออกไปได้ไหมหมายเลขสิบเอ็ดหนองกดบัง มาไม่ได้ครับอเนกแก้วสว่างอเนกยิงเข้าหน้าต่างครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งนี้ ณัฐกิจ ทลายแก้วผู้สาวตู ต่อมาเคาะมาให้ครับตรงนี้ไหลมาโอ้แต่ไม่ได้ครับน้องกดได้ต่อมาครับตรงนี้ ทางโอ้จับบอลแรกยาวไปนิดยังแก้ไขคืนมาได้ครับ บอลติดบล็อกโดนลุมสองไปไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้หมายเลขเก้านี่ จักริด ทัดทองครับ
สำหรับพรุ่งนี้นะครับคู่แรกเราจะเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับโดยคู่แรกจะเป็นสิงห์ไทยนะครับจะพบลำปะโกกเอนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า นะครับเมษายนคู่ที่สองนะครับจอยน้ำแข็งนะครับ จอยน้ำแข็งหลอกจะพบกับชนายุทธบีนะครับในสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับขอให้สองคู่แรกเตรียมตัวให้ตรงเวลานะครับเพื่อจะได้ไม่ดึกนะครับ
อ่า เคาะบอลได้โอ้โหลูกนี้ทะลุมายิงสวนเสาตรงไม่ได้ครับประตู ถูกที่ถูกเวลาอีกเหมือนเดิมครับประกิตต่อสีครับ โอ้โห ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับครึ่งเวลาหลัง เกมเพิ่งจะเริ่มต้น คู่ต่อไป ลาเราไม่ออกขำขัน เอฟ ซี โอ้โห สวยงามนะครับตรงนี้ เข้ามาโฉบได้สวยมากหมายเลขเก้าทั้งฝั่งจอยน้ำแข็งหลอดนะครับ อนันต์ทองสุขครับยิงประตูให้ทีมน้ำจอยน้ำแข็งหลอดขึ้นนำนะครับ คลายความ ตึงเครียดให้กับ ทีมได้แล้วหนึ่งเม็ดครับทางฝั่งทีมจอยน้ำแข็งหลอด หนองกดโดนทักทายไปก่อนเลยครับ อย่างได้บอลไหม ลูกนี้ประตูคว้าไว้ได้ครับประกิตต่อสี ไหลบอลมา ฝากไปที่หมายเลขเก้าได้ไหม เก้าเป็นตะกิดตะกิดทศทศทอง ฟัง ฉกคืนได้เร็วครับโอ้น้องกดได้ยิงโอ้โห บุญมีแต่ประตูบังครับ โอ้หมายเลขสิบเอ็ดยิง โอ้อเนกแก้วสว่างครับ เล่นมุมเร็วเข้ามาเลยครับ จังหวะสองอเนกแก้วสว่างโดนแย่งไปนะครับ ล็อกหลบหรือออกขวาเลยว่ายิงโอ้โหประตูบล็อกได้ครับประกิตต่อสี ไปได้ไหมตรงนี้ยังได้บอลครับ หนองกดเอาลูกกระชอกมาถึงอ่า อย่างได้บอลจังหวะสองอยู่ครับตรงนี้ หมายเลขสอง นรเศรษฐ์กิตตินันท์ ถึงไกลครับประกิต หนึ่งศูนย์นำอยู่ครับสีเขียวตะหมอนจ้อยน้ำแข็งหลอด เอา สอบเข้าในไป เอาหนองกดตัดได้ที่หมายเลขแปดครับ วรากรสอนโตครับวรากรเล่นสั้นมา ให้กับ โอ้ยประตู ยังไม่ได้ครับ ครับเปิดมาให้กับหมายเลขเก้าครับอยากได้บอลอยู่เอาออกไปทางซ้าย แต่คืนมาให้กับนรเศรษฐ์กิตินันท์นรเศรษฐ์เปิดหัวเกี่ยว เอาไม่อยู่ครับตรงนี้ หนึ่งต่อศูนย์เขียวต้องอ่อนจอยน้ำแข็งหลอดยังนำอยู่ครับ เอาบอลเข้ามือผู้รักษาประตูครับ มาที่หมายเลขเจ็ดครับ คำรณแก้วทรัพย์ ยิงฉีดยาเอ้าลูกที่ไม่คิดว่าจะเข้า หมายเลขสองครับทำประตูที่สอง นรเศรษฐ์ เศรษฐินันท์ ถ้าอ่านนามสกุลผิดขออภัยเลยครับ หมายเลขสอง เป็นสองต่อศูนย์เลยครับโหงานเข้าแล้ว เพิ่งจะนัดแรก ทักทายบ้างอ้าวเข้าสองพอดีเลยครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ครับทางฝั่งนี้ ประชา ปกิจสอดศรีครับผู้รักษาประตูต่อบอลเปิดมา ต่อทางแคบได้ไหม ขวางไว้ได้ครับยกหนีมา ออกไปครับตรงนี้ หมายเลขเก้าครับบอลออกไปครับอนันต์ทองสุขผู้ทำประตู เมื่อสักครู่ สองศูนย์ หนองกดได้บอลมั่งจับไม่อยู่ครับธวัชชัย ออกไปที่หมายเลขเจ็ดได้ไหมแต่ไปแถวสองยิงแบบข้อไม่เข้ากรอบครับ ชนคานกระเด้งออกมาครับโอ้โห น้ำหนักของหมายเลขเจ็ด ใส่พาได้สวยครับจังหวะเมื่อสักครู่ ยังได้บอลอีกทีนึงวางไว้ได้ครับตรงนี้ คำรนแก้วทรัพย์คำรนโดนแย่งไปเลยครับ หนองกดโดนธวัชชัย บอลกระชอกไปมา ถึง คำรนมาที่หมายเลขสามแต่งบอลแล้วไหลต่อแต่มาแถวสองยิงไม่ได้โอ้ จับบอลแรกบอลหนีมือไปเฉยเลยครับบอลปิ้นมือ หมายเลขอะไรทำประตูมาจากคู่ยกมือหันหลังครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสามนี่ก็ประชา ชลาชลาใสชลาอะไร ชลาใส อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ สามศูนย์เลยครับ ผู้เล่นจากราชภัฏ ราชภัฏนี่เมื่อ หลายปีก่อนนี้ก็เคยได้เหรียญทองแดงฟุตซอลระดับภาคเหมือนกัน โอ้วันนี้น้องกดเจอของแข็งเลยนะ แต่พลิกไปได้ครับ ให้ไปที่ เลขเก้าครับหมายเลขเก้าไปได้ไหม หมายเลขเก้าอนันต์ทองสุขโอ้เปิดไปแรงมาครับตรงนี้หนองกดได้บอลบ้าง หนองกด มาที่ ประตูครับผู้สาประตู ณัฐสิทธิ์ลายแก้ว อ้าวประกิตสอดสีขว้างเปิดมาถึงฝั่งนี้ปล่อยออกครับตรงนี้ อ้าวเริ่มเกมใหม่ครับ ประกิตขว้างหลายบอลมา หนองกด จับบอลแรกไม่อยู่ครับตรงนี้ หมายเลขสิบ นิพัฒน์ปรางศรีครับ นิพัฒน์ปรางศรี อ๋อแต่เรื่องบอลได้ครับตรงนี้อ่านบอลขาดเลยครับตรงนี้ หมายเลขเก้าทางฝั่งนี้ครับอนันต์ทองสุขออกบอลเร็วมาไปที่อนันต์ทองสุข หนองกดโอ้โห เล่นไปเล่นไปก็ เริ่มเข้าขากันมากขึ้นครับทาง ฝั่งทีม จอย น้ำแข็งหลอด อ่าเริ่มเคลียร์บอลพลิกอินเข้ามาไม่ได้ครับตรงนี้ทำบอลออกไปครับ ประชา ชลาใสประชาเล่นที่อินเข้ามา ไม่ต้านฟางจ่ายทะลุออกมาได้ครับ ยกคืนไปไหมออกครับตรงนี้ไม่รู้กัน โอ้โหปั๊มกันอยู่ประกิตอ่าถือว่าไม่ตรงกรอบครับ
ครับคู่ต่อไปนะครับสำหรับลายดอกไม้ออกนะครับ
ครับ
ให้มารับใบส่งรายชื่อนะครับพร้อมด้วยคำขวัญ เอฟ ซี ครับ
โอ้หนองกด พลิกมาได้ไหม ทีมบอลนี้ออกมาได้ครับทางฝั่งทีมเจ้าน้ำแข็งหลอดครับ ธีรวัฒน์ครบตระกูลครับ ธีรวัฒน์โดนแย่งครับ ทีมมาโอ้โหไม่ทันครับ หมายเลขเก้าอนันต์ทองสุขไม่ทันครับ โอ้ แต่โดนผู้เล่นทางฝั่งโน้นครับหมายเลขสิบพิสิทธิ์ปรางศรี เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมจอยน้ำแข็งหล่อ ไปได้ไหมตรงนี้ธีรวัฒน์ มาที่ เราเสร็จสิทธินันท์ครับ ปลายทางแคบไม่ผ่าน ผู้เล่นทางฝั่งหนองกดครับ พิสิทธิ์ปรางศรี แล้วก็วงล้อมาได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้ โดนสกัดออกไปครับ ได้ทิ้งอยู่ในเส้นเข้ามาครับทางฝั่งทีม หนองกด ให้มาที่หมายเลขสิบเอ็ดครับอเนกแก้วสว่าง วาง มาตรงนี้โดดลุกยิงอเนกยิงซ้ำอเนกยิงซ้ำทีไม่ได้ครับซ้ำทีก็ไม่ได้เหมือนเดิมโอ้โห มาเป็นชุดก็ยังไม่ได้ครับหมายเลขสิบสาม อนุวัฒน์ มงคลพันธ์ แล้วก็ผู้ตัดสิน ให้สัญญาณ หมดเวลาการแข่งขัน ครึ่ง เวลาหลัง ก็เป็นอันว่าทีมที่เขียวต้องหวังครับจอน้ำแข็งนัดแรกก็ชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไป เราไปส่งรายชื่อเสร็จแล้วเอารายชื่อมาส่งเลยครับ ขำขันเอฟซีกับลานออกไม้ออก